อ่ะครับมาแก้โค้ด ซี หนึ่งสองสามหนึ่ง นะครับของ Toyota Fortuner Vigo นะครับก็จะเป็น part นี้นะครับ ของคันนี้นะครับ ก็ อยู่ๆทำไมมันขึ้นโค้ดก็เพราะว่า ตัวนี้มันจะมีไฟเลี้ยงนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลของหน่วยความจำ นะครับถ้าเกิดไฟกระตุกไฟตก หรือถอดขั้วแบตนะครับไม่ใช่ที่ถอดปลั๊กแล้วเสียบเข้าแล้วจะทำให้ไฟกระตุกนะครับ วิธี ถอดและเสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ แนะนำให้ถอดขั้วแบตทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ค่อยมาถอดปลั๊กตัวนี้นะครับ นะครับการใส่ก็เหมือนกันเสียบปลั๊กก่อนแล้วค่อยไปใส่ขั้วแบตนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะติดอยู่กับแพแตรนะครับอันนี้คือแพแตรด้านบนนะครับ แพแตรนะครับตัวล่างก็จะเป็น steering angle นะครับ ตัวจับมุมพวงมาลัยนะครับตัวนี้จะอยู่ติดกันนะครับ ก็เวลาเสียก็จะขึ้นโค้ด ซี หนึ่งสองสามหนึ่ง โดยประมาณนะครับก็ราคาเบิกศูนย์ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทติดติดหมื่นนะครับของเทียมก็หลากหลายราคาก็ไปเลือกเอานะครับ นะครับส่วนรีเซ็ตได้นะครับสามารถรีเซ็ตได้นะครับไม่เสียตังค์ซื้อใหม่นะครับก็เป็นทางเลือกนะครับให้ผู้บริโภคนะครับแล้วแต่จะเลือกเอาว่าจะซื้อใหม่ ซื้อเทียมหรือจะรีเซ็ตนะครับ สามารถทำได้หมดนะครับก็ ยินดีให้บริการนะครับอู่ช่างฝนสุรินทร์นะครับจบสวยณเมืองสุรินทร์ขอบคุณครับผม